បងកាន <Gilbert> <daduits> ់ភ្នាក់គូវីតទៀតហើយ AstraZeneca គ im 1លတ်ចុះចាំបង3ណាស់សាក់យកហប3ណាស់ຢູ່នេះដែរព្រះសាក់នេះតែគាត់ບໍ່ໄດ້ຢູ່ហប2ហ่ะហប2គាត់ទៅមិនឃើញនំເພិន เบิ้งนี่แหละบัตรเพนนี่เอเซเพนจะย่อ enfin ซื้อเนาะะโอละซื้อละซื่อจินมาบริการก็ล่อยู่ข้าเมื่อแน่เลยไฟบันทึก ไฟซักบ่มีไฟซักที่ซักเอง <c oughs> จะน้อย <c oughs> <c oughs> คุณไเอาอาการเป็นหนาวแห้งเด้อเป็นไปใส่เสื้อคลุมส่วนทางนอกราเมืองแน่เรสองคนสามคนเมืองเนี่ยเจนตุลังราไทมนะ์ตุงง้งไอยโลจิน <c oughs> นไ <c oughs> ทม์ตุลังระลอร์ล้อ บริการบริการหับยาวัคซีนหับฟรีเด้อหับฟรีเด้อนี่หงมอหน่อยสุขสว่างผู้อ้อมหอบนันก่กระพูเบื้องนันก่กระพูเบื้องนันก่กระพูโอเคถ่ายแต่ใกล้ๆนี่แหละบางยางพออยู่ในนี่แหละคนบอลถ่ายแต่นอกก่อนก็งามคือกัน,กน เขามาลายเติบเลยเหมือน้อมคนมาเมืองเยคนมาใหม่อ,มมมอีกตรงลอยลูกตรงลอยลูกยี่ห้อสะอาดแกขี่รถมานะครับ ถ่ายสันส้นๆจังสีเนาะ,อะขอบใจ